สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่กับอาควานะคะ แล้วก็ช่องเมื่อฉันมีเพื่อนเป็นหนังสือค่ะ และในวันนี้นะคะอาควาจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้ค่ะ ชื่อว่า Rang นะคะ เป็นวิชารอบรู้ค่ะ ของคุณ David Epstein ค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะได้กล่าวว่าคนคนหนึ่งค่ะที่กว่าจะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าอัจฉริยะเนี่ยจะต้องผ่านประสบการณ์การทำงานที่หลากหลายนะคะ ซึ่งมันก็ขัดจากเดิมที่เราเคยได้ยินใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยผู้ใหญ่ก็มักจะสอนเราว่า ถ้าหากเราจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เนี่ยเราจะต้องอยู่กับอาชีพนั้นๆนะคะ เป็นเวลานานแล้วก็จะต้องฝึกฝนมาเป็นอย่างดีค่ะ รวมไปถึงความเชื่อที่เราเคยเข้าใจว่ายิ่งเริ่มก่อนเท่าไหร่นั้นยิ่งดีเลยนะคะ ยิ่งเราเริ่มฝึกฝนตั้งแต่เด็กมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จก็ยิ่งมีมากขึ้นค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ จะทำให้เราเริ่มคิดแล้วค่ะว่าที่เราเชื่อมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เลยค่ะ และหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็มีกล่าวถึงวงการกีฬาค่ะอยู่2ท่านนะคะ ท่านแรกเนี่ยคือไทเกอร์วูดส่วนอีกท่านหนึ่งอะค่ะคือคุณโรเจอร์เฟเดอเรอร์ค่ะ ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่โปรกอล์ฟมากๆ ส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะ ก็จะโปรเรื่องเทนนิสมากเลยค่ะ ทั้งสองคนนี้นะคะ ก็ถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกันมากเลยค่ะ คุณไทเกอร์วูดเนี่ยก็จะถูกเลี้ยงดูตั้งแต่อายุยังน้อยเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีการวางแผนเอาไว้ทุกอย่างเลยค่ะ ว่าเขาจะต้องเริ่มการแข่งขันตั้งแต่อายุกี่ขวบนะคะ และจะต้องเอาชนะนะคะ กับคู่แข่งเนี่ยภายในอายุเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ คือมีการวางแผนเนี่ยเป็น step มากเลยค่ะ ซึ่งเขานะคะก็ได้รับการฝึกซ้อมนะคะ อย่างเคร่งครัดเลยนะคะ และก็ทำให้เขานะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของกอล์ฟค่ะ ได้รับการยกย่องนะคะ ในเรื่องของกอล์ฟเนี่ยว่าเป็นบุคคลที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ตลอดกาลเลยค่ะ ในขณะที่คุณโรเจอร์นะคะ ซึ่งแม่ของเขาเนี่ยเป็นโค้ชค่ะ แล้วก็ไม่เคยสอนเขาเลยนะคะ ในเรื่องของการเล่นกีฬา แต่ว่าเขาเนี่ยชอบเล่นสควอชนะ แล้วก็ยังมีชอบเล่นพวกสกีนะคะ มวยปล้ำดำน้ำนะคะ หลายๆอย่างมากมายเลยค่ะ ที่ทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะเป็นนักกีฬา จนมาถึงตอนวัยรุ่นนะคะ เขาก็เริ่มเล่นเทนนิสนะคะ แล้วก็เล่นเก่งมากๆ ก็ทำให้นิตยสารต่างๆค่ะ เข้ามาสัมภาษณ์ของเขาค่ะ และตอนนั้นเองแม่เขาถึงได้รู้ว่า อ๋อ ลูกชายของเขาเนี่ยเก่งขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่าโรเจอร์นะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะแข่งขันกับใครมากมายนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะแค่สนุกสนานกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ คุณครูนะคะถึงเคยบอกให้เขาเนี่ยลองไปลงเล่นกับกลุ่มเพื่อนที่อายุมากกว่าไหม แต่เขาก็ปฏิเสธค่ะ เพราะว่าเขาอยากจะเล่นกับเพื่อนๆนะคะ กว่าโรเจอร์นะคะจะเลิกเล่นกีฬาชนิดอื่นนะคะ เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยเขาก็มีโค้ชเฉพาะตัวนะคะ ที่จะฝึกฝนไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะก็ไม่ได้มีเป็นผลกับโรเจอร์เลยค่ะ ซึ่งเมื่อเขาอายุ 30 นะคะ ปกติเนี่ยวัยนี้เนี่ยจะต้องเกษียณในการที่จะแข่งขันเทนนิสแล้ว แต่ว่าโรเจอร์เองก็สามารถที่จะครองอันดับหนึ่งของโลกได้ค่ะ โรเจอร์เคยให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าระหว่างเขากับไทเกอร์เนี่ยค่ะ เป็นชีวิตที่แตกต่างกันมากๆเลยนะคะ ในช่วงที่ปี 2006 ค่ะ ไทเกอร์เนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตที่อยากจะเป็น ทำลายสถิติของโลกให้ได้ แต่สำหรับโรเจอร์นะคะ แค่เขามีความฝันว่าขอให้ได้เจอบอริสเบเกอร์นะคะ หรือว่าได้ดวลการแข่งขันกับท่านนี้สักครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นความฝันอันสูงสุดของเขาแล้วค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ยังมีเล่าถึงบุคคลประวัติศาสตร์อันดับโลกด้วยนะคะ นั่นก็คือเวนโกะค่ะ เวนโกะนะคะ สมัยเด็กๆเนี่ยเขาเคยลองสเก็ตภาพค่ะ แต่ว่ามันไม่เป็นผลแล้วก็ไม่ได้เรื่องเลย ก็เลยทำให้เขาเข้าใจว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะ เขาก็พยายามค้นหาตัวเองนะคะ หลากหลายวิธีการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลองขายนักวางขายศิลปะนะคะ เป็นนักขายหนังสือ ว่าที่บาทหลวงรวมไปถึงนักเทศเร่ร่อนนะคะ เขาก็พยายามอยู่หลายที แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่สำหรับเขาค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ลองกลับมาวาดภาพอีกทีหนึ่งแต่แล้ววันหนึ่งนะคะจู่ๆเนี่ยเขาก็ลองกลับมาวาดภาพอีกทีหนึ่งค่ะ โดยที่เขาเนี่ยเริ่มวาดภาพตั้งแต่แบบเอาหนังสืออะค่ะ สมัยอนุบาลอะมาลองฝึกวาดภาพเลยนะคะ แล้วแวนโกะนะคะเขาก็ลองพยายามค่ะวาดภาพเนี่ยให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองค่ะ แล้วก็ลองพยายามหาใช้เทคนิคใหม่ๆนะคะ เข้ามาร่วมด้วย มีครั้งหนึ่งเขาเคยถึงขั้นไปเรียนเปียโนเลยนะคะ ว่าให้เสียงของดนตรีเนี่ยมาบอกเขาค่ะว่าการวาดภาพเนี่ยควรจะเป็นในสไตล์ไหน เพราะฉะนั้นน่ะศิลปะของเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีสีดำสีเทาเท่าไหร่ เขาก็จะเน้นเป็นสีสดใสอะค่ะ และแล้วฝีมือของแวนโกะนะคะ ก็กลายเป็นเทคนิคการวาดภาพแห่งยุคใหม่ค่ะในสมัยนั้นนะคะ มูลค่าของผลงานแวนโกะนะคะ 4 ชิ้นเนี่ยขายได้มากกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ และช่วงสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนเนี่ยเขาก็อยากจะบอกเรานะคะว่าโอเคการเรียนรู้นะคะในเชิงลึกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่การในเรียนรู้อะค่ะในแบบกว้างนั่นก็คือการเรียนรู้แบบหลากหลายทักษะนะคะ หรือว่าบ้านเราเนี่ยมักจะเรียกว่าเป็นการเรียนรู้แบบเป็ดอะค่ะ ก็สามารถที่จะทำได้สามารถที่จะสร้างคนเก่งได้เช่นกัน สิ่งที่เขาอยากจะให้เราคิดเสมอนะคะ ว่าอย่าคิดว่าเราจะตามหลังคนอื่นเสมอ ซึ่งมันไม่จริงเลยนะคะ คนเราสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ สิ่งที่มันจะแตกต่างฉีกกับสิ่งที่เราเคยเรียนรู้ในอดีตมาได้เช่นกันค่ะ เขาก็เปรียบด้วยนะคะว่านักวิทยาศาสตร์เองเขาก็ต้องทดลองนะคะในหลากหลายทฤษฎีหลากหลายวิธีนะคะ เพื่อกว่าจะได้ผลงานนะคะ ชิ้นที่เป็นชิ้นโบแดงชิ้นที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตเราก็เหมือนกันค่ะ กว่าเราจะได้เป็นคนที่มีอาชีพที่เราชอบ อาชีพที่เราใฝ่ฝัน หรือว่าอาชีพที่เราเพิ่งอาจจะรู้ว่าจริงๆแล้วเราชอบอาชีพนี้จริงๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องเอาชีวิตของเราเนี่ยแหละค่ะ กลายเป็นตัวทดลองนะคะค่ะและในวันนี้นะคะอาควาก็ได้รีวิวนะคะคร่าวๆของหนังสือเล่มนี้จบลงไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆลองไปอ่านกันได้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าคนสำคัญประวัติศาสตร์ของโลกนะคะ แล้วก็คนดังๆมากมายทั่วโลกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดินตามอาชีพนะคะ ตั้งแต่เด็กนะคะ แต่ว่าเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดูตัวอย่างคุณแวนโกะเป็นต้นนะคะ ค่ะยังไงแล้วนะคะอาควาก็รีวิวนะคะ เท่านี้นะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาฟังคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นช่วงวันตรุษจีนนะคะของปี 2566 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้นะคะ ยังไงวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ